นมบ่มีติ่งนะครับเด้อหางกับบ่ดอกเนาะ อาจจะชัดแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นงัวท้องพอได้ครับมนัส
ตัวนี้ท้องกับ KF31 คือกันครับ
KF31 เช่นกันนะครับเด้อ เอาใหญ่ๆถึกๆนะครับเด้อตัวนี้ ท้องกับ KF31 นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวทองงัวงามๆนะครับเนาะก็มาพอกันอีกแล้วกับมนัสฟาร์มนะครับเด้อ สำหรับ EP นี่ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 32 แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้งัวตัวนี้ทองนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็งัวทองทั้งหลังผมก็มีอีกอยู่นะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะทายให้เบิ้ง ไอ้รวมๆก่อนนะครับพี่น้องครับ งัวหัวโลนนะครับเนาะงัวเท้าโบดแล้วก็อยากได้อนาคตพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางมนัสฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้นะครับเด้อพิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบอระบือ อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเอาชอบตัวไหนนะครับเนาะ กะติพามาเบิ่งกันแล้วก็ก่อนที่จะไปเบิ่งงัวนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากฟรีฝากน้องนี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับพี่น้องกดกระดิ่งพร้อมนะครับเด้อเอาหรือว่าผู้ใดบ่เห็นแจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามก่อนก็ได้ครับพี่น้องจังกดติดตามใหม่เนาะ เอา สวัสดีครับมนัสครับ
ครับสวัสดีครับผม พอกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะ EP นี่ EP ที่32แล้วนะครับเนาะ
ครับ
EP นี้ก็มีงัวทองไม่เลือกคือเก่าแล้วครับผม ทองชั่วๆอยู่1 2 3 4ตัวครับผม
สี่ตัวตัวใหญ่ๆแดงๆอยู่ต้นคลิปทองอยู่มันบ่ครับตัวนี้
ทองครับผมทองครับ
โอ้นี่เดี๋ยวเอาเป็นไฮไลท์ที่เด็ดกันแล้วกัน
ครับผม
จะเริ่มจากตัวไหนก่อนมนัสครับ
เอาตัวนี้ก่อนเลยพี่
เอาตัวนี้อันนี้ท้องไปครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมพึ่งผ่านรอบครับ
โอ้ตัวนี้เป็นผสมพึ่งผ่านรอบนะครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่คือกันนี่ครับนี่ตัวนี้ก็ได้
แมนครับผม ครับ
เป็นงัวขาวบุดใหญ่ๆนะครับเนาะผสมพ่อใดครับ
ครับ ตัวนี้ผสม ไอ้ นี่ก็ใบเดี๋ยวนะครับ
นี่นะครับเด้อเราลืมไป
แดงอลังการครับ
แดงอลังการนะครับพี่น้องครับเอานี่ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
145อยู่ครับพี่
145ได้นะครับเนาะ นี่นะครับเบื้องข้างท่านนี่สวยๆเลยทีนี้เนาะสูง145งัวท้องที่ใดครับมาตัวนี้
ตัวนี้ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับตัวไอ้145ได้นะครับด้วยส่วนสูงตัวนี้มานัดว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 46,000ครับผม
46,000นะครับพี่น้องนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะตัวใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับมนัส
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับเนาะ
ครับ
เอาขอเบอร์โทรก่อนครับ
เบอร์โทร 065-325-6642 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นมนัสฟาร์มครับผม
เฟซบุ๊กมนัสฟาร์มนะครับ
ครับผม
เอาตัวนี้บดดีเลยนะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
บางคนว่าบดนี่คืออย่างถามผมกับเมื่อวานนี่ก็ถามมานะครับในคอมเมนต์ก็นี่แหละครับเครื่องดำขอบหูดำๆนี่ครับเขาเรียกว่าบดนะครับเด้อ เครื่องดำๆคอไอคอขาแข้งขาดำๆจิ้มดำหมดนี่ไหมครับหรือจะเป็นส่วนท้ายดำๆเนี่ยเขาเรียกว่างัวโบดนะครับซึ่งว่าไอ้โบดจังซี่นี่ก็คันใส่พอแดงมันก็จะให้ลูกแดงๆนะครับเนาะ เอาไม่มีตำหนิซึ่งราคานี่ปกติของมนัสเพิ่นส่งฟรีนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ ขวงหางกะ นี่นะครับบ่มีดอกบ่มีแซมนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่แต่สิภาพเบิ่งใกล้ๆกีบเล็บมื้อนี้บ่มีปัญหาดอกครับผม ดูใกล้ๆเลย นี่ จิ้มดำๆนมกะบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีครับผมบ่มี
ไม่มีนะครับเด้อนี่พวงหางกะบ่ดอกบ่แซมนะครับเห็นชัดบ่พี่น้องครับ นี่แผ่นหลังครับผม เอา นี่เอาเบิ่งชัดๆอีกรอบครับพี่น้องครับบางคนอาจย้ำราคาให้อีกที่แน่ว่าท่านก็สิไปตัวอื่นนะครับตัวนี้ 46,000 นะครับพี่น้องเด้อผสมแดงอลังการผ่านรอบแล้วนะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละอยากได้ตัวนี้มาเอาครับผมตัวต่อไปครับมนัส
เอาหัวโล้นตัวทองนี่ครับพี่
บัดนี้ก็สิเป็นงัวทองๆชั่วๆนะครับพี่น้องครับเป็นหัวโล้นธรรมชาติลักษณะของเป็นงัวเท้าจัดเลยครับพี่เอ้ยเท้าบดจัดๆนะครับพี่น้อง นี่ จัดๆก็คือเครื่องดำๆนี่แหละตัวนี้ท้องพอได้ครับมนัส
ตัวนี้ท้องครับSK594 ครับผมมารวยครับ
SK594 นะครับพี่น้องครับเจ้ามารวยนะครับพี่น้องนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาสูงอยู่เท่าไหร่ครับมนัสตัวนี้
ตัวนี้อยู่140นี่แหละครับพี่
ประมาณ140นะครับพี่น้องครับลักษณะเด่นล้นธรรมชาติเลย ท้องที่ใดก่อนตัวนี้
ท้องที่2ครับพี่
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งหน้าตาสวยๆนี่ครับงัวหัวโล้นผู้ใดมักนะครับเนาะ ตัวนี้เลยนะครับเด้อ นี่เบิ้งกีบเล็บครับผม นี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ สิพาเบิ้งทางไทยนะครับเนาะ ปึ๊บ ดูส่วนท้ายเอามาเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องตัวนี้มันนัดว่าได้เท่าไหร่ครับนี่
55,000 บาทครับพี่
55,000นะครับเด้อวัวเทาท้องSK 594นะครับเด้อพี่น้องครับนี่
ครับตัวนี้ท้องได้6 เดือนแล้วนะครับ
ท้องได้ประมาณ6 เดือนแล้วมีใบมีหลอดให้อยู่เนาะครับเนาะ
มีครับผมมีทุกตัวครับ
มีทุกตัวนะครับพี่น้องครับ นี่แหละแข้งขาดำๆหน้าตานะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ หางบัวดอกนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมมาเลย มีตำหนิตรงไหนบ้างครับมนัส
ตัวนี้มีแตะนมติงนะครับพี่
นมมันตุ้มๆมันบ่ครับ
ครับผมเป็นนมเป็นตุ่มครับ
แต่ว่าพวกขาถกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผมรับประกันครับ
รับประกันตำหนิ
ครับ
พวกขาถกขาถอนให้นะครับเด้อในเรื่องของนมติงนี่ก็บอกเพื่อผู้ที่บ่มักนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ก็มนัสเพิ่นก็บอกให้แบบนี้แหละครับพี่น้อง มันเป็นติงอยู่ติบ่แม่นดอกมันเป็นตุ้มๆขึ้นซื่อพี่น้อง
เป็นตุ่มนั่นแหละครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องครับวัวหัวโล้นๆเลยต่อไปตัวไหนครับ
เอาตัวทองนี่เพื่อนพี่
ตัวนี้ก็เป็นงัวทองคือกันนะครับพี่น้องเด้อ นี่ตัวทอง
ตัวนี้ก็ทองใน6 เดือนแล้วเพื่อนนะครับ
ท้อง6 เดือนท้องใหญ่แล้วท้องพ่อได้ครับมันตัวนี้
ตัวนี้ทองกับ KF31 นะครับ
ตัวนี้ท้อง KF31 นะครับพี่น้องครับเป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกที่3ครับ
ลูกที่3นะครับพี่น้องครับเอาชอบตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่140บวกอยู่ครับพี่
140บวกตัวนี้งัวเฉิงๆดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่รูปร่างหน้าตานะครับกีบเรียบดีๆ
เชียง
140บวกเอาขอฟังราคาก่อนนะครับตัวนี้
ตัวนี้เอา 53,000 บาทครับพี่
53,000ทอง KF31 นะครับเด้อนี่เอาเบิ้งมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับมนัดเพิ่นสูง175ได้นะครับเด้อเทียบเอา
ครับผม
นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะดูใกล้ๆดูเบิ้งสีใกล้ๆครับ แล้วก็เบิ้งกีบเบิ้งเล็บเนาะ
ครับ
ดู ใกล้ๆเลยกีบเล็บ หางนี่แหละครับบ่มีดอกบ่มีแซบตัวนี้นมสีหัวอยู่เป็นบ่ครับ
ครับผมสี่หัวครับ
นมสีหัวนะครับเนาะนี่ ส่วนถ่ายนะครับเด้อ ถ่ายกับแผ่นหลังครับผม สิพาเบิ้งข้างทางนี้พี่น้องครับ อึ๊บเอาข้างทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดิดูสิดึงให้เบิ้งข้างทางนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเอา อยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาเลยพี่น้องครับ นี่สวยๆเลยนี่แหละหูกะทิเพียงปากพอดีแหละครับพี่น้องครับ เอามักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับตำหนิคาทกคาถอนบ่มีมันบ่ครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับเอา นี่ นะครับเด้อใครอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกเอาครับพี่น้องโทรสอบถามตามเบอร์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลย ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวทองเพื่อนครับพี่
วันนี้ก็จะเป็นงัวขาวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ติดท้องแล้ว ตัวนี้โอ้ยท้องแง่แล้วบ่มันตัวนี้
ท้องได้5 เดือนนะครับผม
ท้องได้5 เดือนนะครับตัวเต็มดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้สูงก็จะได้145บวกด้วยดอกพี่น้องตัวนี้ สูงใหญ่อยู่ ท้องก็พอได้ครับมานัด
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลตด้วยครับพี่น้องเด้อเอาอยากได้แบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 45,000 บาทครับพี่
45,000นะครับเด้อท้องช็อกโกแลตครับผม
ครับผม
นี่ เอาสิพาเบิ้งทางหน้านะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะ นี่ พวกเล็บก็สั่นๆอยู่นะครับเนาะ น้ำดึงไก่พี่น้องเบิ่งเอาครับมันย่านหน่อยย่านหลายส่ำใดนะครับเนาะ นี่ผมกติท้ายให้เบิ้งไกลๆ หางบ่มีดอกบ่มีแซมครับพี่น้องครับนี่ จิมนะครับเนาะ นี่แผ่นหลังอันนี้คืองัวทองช็อกโกแลตนะครับเด้อ
ครับ
เปิด 45,000นะครับต่อรองได้สุดโตนะครับพี่น้องครับส่งให้ฟรีๆเลยนะครับ กะบ่มีตำหนิคือกันนะครับเนาะ
บ่มีครับผมบ่มี
ไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับเด้อพี่น้องครับเอา
ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับผม นี่เด็ดๆเลยนะครับเนาะ เห็นนะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับ
เอาตัวล้นนี่ครับพี่
โอ้ตัวโลนตัวนี้พี่น้องครับใหญ่ๆตันๆอ้วนๆทึกๆเด็ดๆเลย ตัวนี้ท้องไปครับ
ตัวนี้ผสมผ่านรอบวันที่30ว่างั้นนี่ครับ
ผสมผ่านรอบวันที่30นะครับเด้อ
ครับผม
เราที่ไฟมนัดอ้วยข่างให้เบิ้งดีๆชัดๆนะครับเนาะ ผสมผ่านรอบแล้วเด้อเบิ้งผสมตัวไหนครับ
ตัวนี้ผสม KF31 ครับ
นี่นะครับเด้อใส่ KF31 นะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับมนัดตัวนี้
140มีครับ140บวกอยู่ดอก
140 บวกอยู่นะครับเด้อพี่น้องเกิน140ไปหลายเติบแล้วพี่น้องตัวนี้
ครับ
เอา อันนี้เป็นงวด ให้ลูกมาไปครับ
งัวสาวครับผม
งัวสาวเด้อครับพี่น้องครับนี่หัวลุ่นๆธรรมชาติสวยๆงามๆลึกๆตันๆเลยนะครับพี่น้องครับผ่านรอบไปแล้วนะครับเนาะนี่ เอาขอบหูดำๆนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางหน้าทางนี้นะครับเนาะนี่ ดำๆตันๆเลย
นี่
กินเล็บดูข้างทางนี้ครับผม นี่ ครับกินเล็บไก่ๆนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งข้างทางนี้พี่น้องครับ นี่เอาบ่มีแป้วบ่มีปันนะครับ หลังแตกๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ถ่ายนะครับพี่น้อง ตัวนี้มาดัดว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา เปิดแบงค์พี่น้องไปรุ่นน้ำกันกับ 75,000 บาทครับพี่
75,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
75,000นะครับเนาะ เอา นี่นะครับเด้อพี่น้องเห็นชัดป่ะครับผม ไปลูกไปเร็วเดินเดิน เอา นี่นะครับเด้อเดี๋ยวใส่เบื้องทางนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เบื้องทางนี้เสด็จเอากูติยางว่ามันนี่ละ อึ๊บ เอาหนาให้ลูก นี่นะครับงวกตัวงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใหญ่ๆตันๆ75,000ตัวนี้นะครับเนาะเจ๊เบื้องถ่ายยางไปน้ำนะครับนี่จิ้มถ่ายชัดๆเลยบัดนี้ ดำๆแผ่นหลังแตกๆนะครับเนาะนมมีติ่งบ่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่มีครับพี่
บ่มีตำหนิเลยนะครับเด้อเอานี่แหละครับผมอยากจะได้เอานัดวนทั้งนี้บัดนี้ใส่เห็นถ่ายยางมุมกว้างๆพี่น้องบัดนี้ตัวใหญ่ๆทึกๆเดินไปเลยนะครับนี่75,000ถูกอกถูกใจพี่น้องบ่ครับผม
<coughs> ครับ
นมบ่มีติ่งนะครับเด้อหางกับบ่ดอกดอก อาจจะชัดแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้เนาะ เอาผูกไว้ได้มั้ยนะบัดนี้แล้วหรอ ต่อไปก็สิเป็นไฮไลท์ที่เด็ดนะครับเด้อตัวใหญ่ๆนั่นนะนะครับ
เอา อนาคตพอพันกันพี่
แล้วก็โอนแล้วก็มีอนาคตพอพันธุ์เกินนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เนาะผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ กระดาคือกันครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าลูกของพ่อตัวไหนนะครับเด้อจักเดือน
ตัวนี้ลูก KF31 นะครับแต่ว่าใบบ่ได้มานำนะครับพี่
ลูก KF31 นะครับเด้อกล้ามเนื้อนี่มาเต็มได้แหละครับพี่น้องครับตัวนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วตัวยาวอยู่เด้อครับ
ครับ ครับ
งัวจักเดือนมันพอ6 เดือนไป
งัวตัวนี้ได้8 เดือนพี่
โอ้ 8 เดือนแล้วติ
ครับผม
โอ้นะครับพี่น้องครับวัวอายุ8 เดือนนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวลูกหยุดโอ้
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นยังบ่เป็นเสือกเอาตัวทรงดีอยู่ตัวนี้ล็อกเท่าไหร่ครับมัน
แม่นครับ ตัวนี้เอา 29,500 บาทครับพี่
29,500นะครับอนาคตพอพันพี่น้องครับเบิ่งผมจะให้เบิ่งกล้ามเนื้อเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับรูปร่างหน้าตาเขาเห็นให้เรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่ตัวงามอยู่แล้วพี่น้อง 29,500 นะครับพี่น้อง นี่มาดู
แดนเลย
น่าจะเห็นแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งถ่ายๆกันเลยนะพี่
ครับผมบ่มีตำหนิหรอกครับเอาที่เด็ดนะครับพี่น้องครับ เอาจูงมาเลยก็ได้ นี่ครับที่เด็ดเดี๋ยวให้บรรณาจูงให้เบิ้งชัดๆเลยพี่น้องตัวนี้งามๆใหญ่ๆ หนาๆนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับผู้ใดมักตัวนี้นะครับเนาะ นี่เด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งนะครับ เอา ทีเด็ดไฮไลท์นะครับเด้อให้เบิ้งด้านข้างด้านนี้ไปก่อนครับพี่น้องครับใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยเอานี่ผู้ใดมักทึกๆนะครับเนาะเอาหัวทั้งคนก็ได้มนัด
ลงมา
ตัวนี้เป็นงัวท้องพอได้ครับมนัด
ตัวนี้ท้องกับ KF31 คือกันครับ
KF31 เช่นกันนะครับเด้อ เอาใหญ่ๆทึกๆนะครับเด้อตัวนี้ ท้องกับ KF31 นะครับเนาะ
ครับ
นี่เอามานาธนาได้ป่ะนี่ นี่เดี๋ยวภาพนี้แหละขึ้นปกพี่น้องครับบักใหญ่บักงามเลยนี่นะครับเด้อ ท้องเคฟจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้4-6 เดือนแล้วครับพี่
ท้องจะ6 เดือนแล้วอันนี้ท้องชัวร์ๆอยู่แม่นบ่ครับ
ครับตรวจท้องแล้วครับผม
อันนี้ตรวจท้องให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกตัวครับตรวจท้องแล้วทุกตัว
ท้อง ชัวร์ๆทุกตัวนี่กีบเล็บเด้อครับพี่น้องครับ นี่อยากจะได้แบบนี้ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่2ในท้องครับ
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับเด้องัวยังสดๆตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ มันเอาท่านี่ยาวๆตัวนี้ยาวๆสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงอยู่150เนี่ยพี่
ประมาณ150นะครับ
ว่าตัวบ่หลายนะครับ
ตัวสูงใหญ่อยู่ที่พี่น้องแต่ว่ามันเต็มดีมันลึกดีนะครับเนาะทั้งหนาทั้งใหญ่ทั้งลึกครับผมนี่ บั้นท้ายเต็มๆเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวขานั้นจังไปเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องครับ นมกับซีหัว ตัวนี้กับว่าน่าจะมีตำหนิได้แหละครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วไม่มีตำหนิเลยเอาว่าไว้เท่าใดครับมนัดตัวนี้
ตัวเดียว 129,000 บาทครับพี่
129,000นะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งตัวงัวว่าตัวบักใหญ่เลยนะครับ 129,000 ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าก็ น่าจะไซส์ใหม่นะครับสำหรับราคานี่แหละก็งัวตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ
มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิ นี่ขอบหูนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อลูกที่2ครับผมพวกแข้งขานี่ดำนี่ดีครับพี่น้องครับเอา
ย่างมั้งลูก
ยางเบิ่งทางนี่วนมาทางนี่มันบัดนี้นี่เดินเดินเดินให้เบิ่งทายยางนะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับด้านข้างวนทางคุณครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อวนไปเลย จะได้เห็นด้านข้างด้านนี้พวกปานแป้วยังกับบ่มีนะครับพี่น้อง
ครับ
เดินเดินตรงคุณครับเห็นเบิ่งทายางตรงไปเลยตรงไปเลยนะครับเนาะ ไปมันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ นะครับเด้อผู้ใดก็ได้งัวใหญ่ๆทึกๆนะครับพี่น้องครับ ไว้ทางเบื้องท่านอีกรอบครับผม นะหนอกบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ตะหนอกแล้วก็แผ่นหลังบักแตกเลยกีบเล็บ ซี่ขานี่ก็คือว่าสั่นๆเหี่ยนๆเลยนะครับเด้อเล็บงาม พวงหางยาวเหมือนศิลากดินพุ่นล่ะครับผมตัวใหญ่ครับเบิ่ง เอา นี่นะครับต่อรองเอาแต่ตัวบักใหญ่ครับนี่แหละมนัดเพิ่นก็หางัวแบบนี้แหละครับพี่น้องมาให้พี่ให้น้องอยู่ตลอด เอาก่อนที่ปิดคลิปผมสิพาไปเบิ่งตัวนี้อีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
29,500 ตัวนะมนัดเนาะ
แม่นครับผม
ลูก KF318 เดือนนะครับพี่น้องครับ ขอบหูดำตัวยาวๆเลยตัวนี้ สูงกับถึง130ไปมนัดตัวนี้ ประมาณนะครับเด้อ
ประมาณครับพี่
ประมาณ130นี่แหละพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ เชือกมันหลุดนะครับพี่น้องครับไข่2ใบดำดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้ผมนัดจับไว้ให้
มาลงมา
นี่นะครับเด้อ ก่อนจะปิดคลิปนะครับพี่น้องครับ
เร็วเร็วเร็ว
งอหน่อยธรรมชาตินะครับ ปล่อยไปเลยมนัด นี่นะครับเด้อเดี๋ยว คุณสู้สีวับเข้าไปทางไกลๆนะครับเนาะนี่ เร็ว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  นี่นะครับเด้อน่าจะเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ตัวยาวเด้อครับเด้อเอา มักตัวนี้เลือกอยากได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ มื้อนี้มากับมีมาให้แบบนี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
กะสิมีมาเรื่อยๆอีกอยู่นะครับพี่น้อง
มาเรื่อยๆครับผม
ครับเอาจังในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง